អឺឥឡូវគីអាលុំលើកង់បីមេយ៉ាបាទបាញ់ផែភ្លឹបទុះសេវិញហ្នឹងហើយ។
เอาละครับที่เห็นผ่านไปเมื่อสักครู่ก็คือภาพบรรยากาศตึกถล่มที่ปอยเปตประเทศกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งก็จะเป็นคอนเทนต์หลักในคลิปนี้นะครับ เอาละว่าแต่ว่าเดี๋ยวผมขอพาดหัวคลิปก่อนนะครับ คนไทยบอกว่าสาแก่ใจยิ่งนักหลังตึกที่ปอยเปตเขมรถล่มลงมา โดยสาเหตุการถล่มไม่ทราบแน่ชัด แต่มีบางคนให้ข้อมูลว่าเป็นโรงแรมเก่าที่กำลังทุบทิ้ง แต่ว่าผู้รับเหมาไม่รู้ทุบอีท่าไหน แทนที่จะทุบจากด้านบนลงข้างล่าง ดันทุบข้างล่างขึ้นข้างบน ก็เลยพังลงมาอย่างที่เห็น อาคารถล่มลงมาทับรถมอเตอร์ไซค์รถแท็กซี่พังยับ งานนี้คนไทยบอกว่าเวรกรรมติดจรวดจริงๆ ในขณะที่คนเขมรร้อง รีบลบคลิปเถอะก่อนที่คนไทยจะเอาไปล้อหารู้ไหมตอนนี้เขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch Studio ครับ บ้าสาแก่ใจยิ่งนัก แม่นี่น่าจะเป็นคำที่คนไทยหลายๆคนนะครับที่ได้ดูข่าวนี้ก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันนะครับสำหรับข่าวที่ตึกที่เขาระบุว่าเป็นโรงแรมเก่าบริเวณชายแดนปอยเปตนะครับเกิดพังถล่มลงมาโดยที่ในตอนแรกเนี่ยก็ไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับว่าตึกที่พังถล่มลงมาเนี่ยถล่มได้อย่างไรแต่ว่าในตอนหลังก็มีคนที่เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่า จริงๆแล้วตึกนี้นะครับเป็นตึกโรงแรมเก่าที่ผู้รับเหมากำลังจะทุบทิ้งนะครับเพื่อสร้างโรงแรมใหม่แต่ว่ามีบางคนก็มาให้ข้อมูลว่าปกติแล้วนะครับตึกเนี่ย ถ้าหากจะทุบนะครับเขาจะทุบจากด้านบนลงล่าง แต่ไม่ทราบว่าผู้รับเหมาชาวเขมรรายนี้นะครับเขาไปเรียนมาจากสำนักไหนนะครับแทนที่จะทุบตึกจากด้านบนลงล่างแต่ว่ากลับทุบจากด้านล่างขึ้นบนอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เขาว่ามานะครับไม่ทราบว่าจริงหรือเปล่าแล้วเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ทับรถมอเตอร์ไซค์นะครับในข่าวทางเขมรเนี่ยเขาบอกว่าทับรถมอเตอร์ไซค์ไปถึงสิบเอ็ดคันและนอกจากนี้ยังมีพวกรถแท็กซี่บริเวณนั้นอีกนะครับก็เรียกว่าทั้งหมดเนี่ยก็พังเสียหายยับเยินไปหลายคัน ในส่วนของคนเสียชีวิตหรือว่าคนเจ็บนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีรายงานออกมา เพราะว่าทางสื่อเขมรรัฐบาลเขมรรีบปิดข่าวรัวๆ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับ คนเขมรที่ก่อนหน้านี้ พวกเขาเคยหัวเราะเยาะไทย ตอนที่ตึกสตงถล่ม จากเหตุแผ่นดินไหวนะครับ จนทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก ซึ่งในตอนนั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีอยู่ชาติเดียวเนี่ยนะครับ ก็คือเขมรที่หัวเราะเยาะไทย ที่ต้องเผชิญกับข่าวความเสียหายแบบนั้น แล้วทีนี้พอถึงคราวที่ตนเองนะครับ ต้องเผชิญกับภัยตึกถล่ม ก็ปรากฏว่าตอนนี้คนเขมรหลายคนก็ออกมาเรียกร้องนะครับ ให้มีการปิดข่าวตึกที่ปอยเปตถล่มให้มิด เพื่อกันไม่ให้คนไทยอย่างเรานะครับ ไปล้อเลียน เพราะว่าอาจจะสร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของประเทศกัมพูชาได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ มันก็คงจะไม่ทันแล้ว เพราะว่าตอนนี้นะครับ สื่อต่างๆในประเทศไทย ต่างก็รายงานข่าวนี้ไปจนทั่ว ก็เรียกว่าช้างตายทั้งตัวนะครับ ต่อให้พยายามเอาใบบัวใบเล็กๆไปปิด ปิดยังไงก็คงจะปิดไม่มิด ในส่วนของคนไทยอย่างเราๆนะครับ หลายคนก็มองว่า โอ้ นี่น่าจะเป็นคำสาปของพระเจ้าชัยวรมันหรือเปล่า บ้างก็สาใจนะครับ บอกว่าแม่กรรมเนี่ยติดจรวดเร็วดีแท้ สมกับเป็นยุค ห้าจี จริงๆ หรือคนไทยบางคนนะครับ ก็บอกว่าเมื่อก่อนในตอนตึกสตงถล่มเขมรก็หัวเราะเยาะไทยมาแล้ว เพราะฉะนั้นคราวนี้นะครับ คนไทยอย่างเราเนี่ยก็อย่าให้มีคนไทยคนไหนที่เข้าไปช่วยเหลือเขมรล่ะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นของชาวเขมรรวมไปถึงคนไทยอย่างเรา ผมว่าเราไปฟังพร้อมกันเลยครับ สำหรับในช่วงแรกจะเป็นความคิดเห็นของชาวเขมรนะครับ ส่วนความคิดเห็นของคนไทยก็จะอยู่ในช่วงท้ายคลิปนะครับ สำหรับความคิดเห็นของชาวเขมรคนแรกก็กล่าวไว้ว่า โอ้ นี่มันที่เขมรหรือว่าไทยเนี่ย แล้วจากคำถามนี้ก็มีชาวเขมรนะครับมาตอบว่าที่กัมพูชา แต่ว่าอย่าพูดมากไป ในขณะที่ชาวเขมรคนต่อมาคนนี้ก็กล่าวด้วยความไม่อยากจะเชื่อนะครับว่า โอ้เป็นไปไม่ได้ แต่ว่านี่มันโรงแรมระดับห้าดาวเลยนะ ความคิดเห็นของชาวเขมรคนต่อมานะครับ คนนี้ก็เข้ามาให้ข้อมูลต่อข่าวนี้นะครับว่า อาคารเก่าของโรงแรมแถบชายแดนถูกทุบทิ้ง แต่ว่ามันดันพังถล่มลงมา มีรถจักรยานยนต์ สิบเอ็ด คัน และแท็กซี่ สอง คันที่โดนทับ นี่ไม่ใช่การพังถล่มเพราะว่าภัยพิบัติตามธรรมชาติ แต่ว่าเป็นบริษัทที่กำลังทุบอาคารเก่า มาที่มุมมองของชาวเขมรคนต่อมานะครับคนนี้ก็มีการกล่าวอ้างอิงมาถึงไทยด้วยนะครับว่าสถานการณ์ปัจจุบันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยตอนนี้โดนโจรเสียมเอาข่าวไปล้อแล้ว มุมมองต่อมาครับกล่าวถึงข่าวตึกถล่มว่าได้ข่าวว่าในตึกมีคนด้วยมันเป็นการก่อสร้างที่ไม่ดีดูไม่แข็งแรงและอยู่ในความเสี่ยง ส่วนมุมมองต่อมาครับคนนี้ก็เข้ามากล่าวปลงอนิจจังนะครับว่าทุกอย่างไม่เที่ยงไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น และด้วยความที่ในโลกออนไลน์ของทางเขมรมีหลายเพจนะครับที่กำลังแชร์ข่าวเรื่องตึกถล่มตรงนี้นะครับก็เลยทำให้ความคิดเห็นต่อมาชาวเขมรคนนี้ก็มากล่าวเตือนว่าเอาดีๆนะฉันว่าอย่าแชร์ให้ประเทศไทยดูดีกว่า ซึ่งตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันคงจะไม่ทันแล้วนะครับ อ่ะมาที่ความคิดเห็นต่อมาเลยดีกว่านะครับสำหรับชาวเขมรคนนี้ก็กล่าวว่าใครก็ได้ช่วยเหลือพี่น้องชาวเขมรให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุครั้งนี้ด้วยเถอะ ส่วนชาวเขมรคนต่อมาคนนี้ก็เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับบอกว่าพวกเขาต้องการทุบอาคารแต่ว่ามันถล่มลงมาเพราะว่าความผิดพลาดทางเทคนิค ก็เช่นเดียวกับความคิดเห็นต่อมานะครับที่กล่าวสอดคล้องกันว่าเขาแค่ทุบตึกตึกไม่ได้ถล่มลงมานี่เป็นปัญหาของเขมรไม่ใช่ปัญหาของประเทศไทยคนไทยตอนนี้ควรห่วงตัวเองจะดีกว่าที่จะต้องคืนแผ่นดินมาให้แก่กัมพูชา มาที่มุมมองของชาวเขมรคนต่อมานะครับก็กล่าวว่าขอร้องอย่าโพสต์วิดีโอพวกนี้เพราะว่ามันจะทำให้คนเข้าใจว่าเขมรมีแต่ปัญหาตลอดเวลาฉันหมายถึงเราควรโพสต์อะไรที่เป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับประเทศของเรา เอาละครับเดี๋ยวผมว่าคราวนี้นะครับเราลองขยับมาดูความคิดเห็นของคนไทยกันบ้างดีกว่านะครับว่าแต่ละคนจะว่าอย่างไรกับเหตุการณ์ตึกถล่มที่ปอยเปตกันบ้างสำหรับคนแรกก็กล่าวว่าต้องคำสาปแน่ๆเลยปล่อยไปตามกฎแห่งกรรมเถอะ มาที่มุมมองต่อมานะครับคนไทยคนนี้ก็กล่าวไว้ว่าแล้วอย่าไปช่วยล่ะคนไทยก็ห้ามช่วยแต่หากไปช่วยโดนทัวร์ลงแน่ มุมมองต่อมาเลยครับไม่ต้องมาโรงพยาบาลไทยนะวุ้นเส้นสั่งไม่ให้มา ต่อมาครับกล่าวสั้นๆว่ากรรมเร็วยิ่งกว่า ห้าจี อีก ต่อมากล่าวสั้นๆว่าอยากได้แผ่นดินคนอื่นธรณีสูบ มุมมองต่อมาครับแล้วอย่าส่งมารักษาฝั่งไทยนะผู้นำเขาเพิ่งพูดเองว่าจะไม่ให้คนข้ามฝั่งมารักษาที่ไทยเขาจะรู้ไหมว่าคนไทยใจดีมากเหนื่อยหมอเหนื่อยพยาบาลเปล่าๆต่อมากล่าวไว้สั้นๆว่าเวรกรรมที่อากตัญญู ต่อมาเลยครับเดี๋ยวก็เอาภาพมากล่าวหาไทยอีกว่าโจมตีฝั่งนั้นเนี่ยยิ่งชอบปั่นเรื่องอยู่ ต่อมากล่าวสั้นๆว่าก๊อปทุกอย่างแม้กระทั่งตึกถล่ม ต่อมาครับคำสาปพระเจ้าวรมันทำงาน ต่อมาเลยครับ อยู่ๆก็ถล่มเขมรขำตึกสตงอีเสียมไว้เยอะ ถึงคราวตัวเองบ้าง เป็นไงล่ะ ไม่ต้องแผ่นดินไหวก็ได้ ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ สาแก่ใจยิ่งนัก เดี๋ยวไอ้ตาเดียวก็จะมาโทษไทยอีกแน่ๆเอาละครับ ความคิดเห็นของชาวกัมพูเชียกับชาวไทยบางส่วนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับเอาละครับ และกับเรื่องราวตรงนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นหรือว่ามุมมองต่อเรื่องราวเหล่านี้นะครับ ไปในทิศทางไหนกันบ้าง ยังไงก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆสามารถแสดงความคิดเห็นหรือว่าแชร์มุมมองแลกเปลี่ยนกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ